มันบ่แม่นมีนาแต่ว่ามันเป็นยายมดนั่นล่ะโอ้ย
ทุย
ถุย
กูนึกว่าจะแน่โถ่เอ้ย
อินกูตี
จ้า อุ้ย โอ้ยโอ้โห
เป็นจังไดแซ่บอยู่บ่อินฮะ
มายืนตัวไรวะเจ้าถ้าเบิ่งได้มืออื่นเนี่ย นมของน้องมีนาเนี่ยมันต้องกลายเป็นหินแน่นอนแข็งโป๊กเลยเนี่ยน่ะ
ไอ้อินจะเป็นบ้าบ่นมคนยังไงสิกลายเป็นหินเบาไปทั่วทีบทั่วแดน
อ้าว เฮ้ย
ก็เห็นมันกลายเป็นหินคือจังที่เจ้าว่าเลย
แม่น
เนี่ย
มันเป็นไปได้จังใดวะมันบ่น่าเป็นไปได้นะ
โอ้จิตที เกดูอะ
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส
มึงเคยได้ยินเพลงนี้ไหมเนี่ยกำลังดังเลยเนี่ย
เพลงอะไรแก
มือว่าว่าข่อยหน้าเกียวเบ๊ะมือว่าว่าข่อยหน้าเกียวเบ๊ะเนี่ย
เออเอ้ยอันนี้ผมเคยได้ยินอยู่
เออ
เป็นยังไงสัว ฮะ โอ้ใส่เบิ่งแหน่คอกนะ เอา โอ้ย กูไปส่งน้องเมียกูมาเนี่ยสูยังพันได้จักตัวอยู่บ่เดี๋ยวนี้โอ้ยมาขี้ลายเถอะวะ
มันจะได้ยังไงล่ะแก เนี่ยพอปันนางอยู่ผีป่าชาเว้ย
นี่ กูถามมึงหน่อยเถอะ มึงไปส่งน้องมีนายังไงวะถึงได้กลับมาป่านนี้หรือว่ามึงไปเมามาวะ
ไอพีน ว่าแต่คนยังไม่เยมบดนี่นะกล้ายอมให้มีนานั่งซ้อนรถแก่ไปดาน
เออใช่ ใครๆก็รู้ว่ายายโมเนี่ยดุอย่างกับหมาพามพิบูอ่ะ แกยอมให้ มีนาไปกับแกได้ไงวะ
โอ้ยมันบอกแค่ได้ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ซื่อๆเลยอะ มันแบบว่าแนบซิดสนิทเลยล่ะ
โอ้ แกเนี่ย โชคดีเนาะพี่อิน ขนาดฉันน่ะอยากจะอยู่ใกล้ก็ยังไม่ได้ใกล้เลยน่ะ
มันบ่แม่นมีนาแต่ว่ามันเป็นยายมดนั่นล่ะโอ้ย
ทุย กูนึกว่าจะแน่โถ่เอ้ย
ถ้าเบิ่งได้ จักมือเนี่ย กูต้องจับนมของ น้องมีนาให้ได้ จับต่อหน้ายายมดนี่ละ
โอ้ยไอ้บักขี้โมเอ้ยอย่าว่าแต่จ่าเลยกูว่าแค่มึงเข้าใกล้เนี่ยมึงอ่ะโดนทีบออกมา
ไอ้เจ๊กทีฉันว่าไอ้โดนทีมน่ะมันยังน้อยไปอยู่ใกล้ขนาดนั้นน่ะฉันว่ามันยายมดอ่ะเอาตุยแน่เลย
เออใช่ใช่ใช่
นี่ สูบบ่เสื้อมันบ่
เออ
ถ้าบ่เสื้อเนี่ยเฮามาพนันกันบ่ ถ้ากูจับนมของน้องมีนาแล้วยายมดเนี่ยบอกว่ากูสักคำเนี่ย พวกสูสองคนเนี่ย
เฮ้ย
ต้องจ่ายกูคนละพัน แต่ถ้ากูจับนมน้องมีนาปั๊บแล้วยายมดมาด่ามาหาให้กูเนี่ยกูให้สูเลย คนละ5,000
เฮ้ย
เอาบ่
แกพูดเองนะ
เออ
เฮ้ยกูเอาด้วยเว้ยมามามาสายยาจ่ามืออย่าพูดกับปากนะเว้ย
มา เอาละเดี๋ยวมืออื่นนะพวกสูสองคนน่ะตามกูไปเบิ่งอยู่ร้านยายมดนี่เลย
ไอ้กี่โมงดี
เดี๋ยวใส่สวยเนี่ยจังหน่อยก็ได้
เออได้
ได้
เอ๊ะว่าแต่ว่าสูซิดเบ็ดมาเส้นด่วนแล้วมันคือยังไม่ได้ป่าวะกูยังงงขนาดนี้ เอา
เฮ้ย
อย่างสูซิดเบ็ดจังไงมันคือบ่มีเบ็ดอะเนี่ยโอ้ยป่ามันก็บ่ติดจังเทื่อแล้วเนาะ
นี่กูมีอยู่
ฮะ
แกนี่โง่คักเนาะ
ยัง
แกไม่เคยได้ยินคำนี้นี่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเนาะ
เออใช่
ก็สั้นกันพยายามต่อไปซะ <laughs> ไปละ
อย่างแม่
มา หอมปลาแดกว่าซั่นเถอะ
หอมแล้วเนาะปลาแดกเจ้าต้มอยู่ว่า
ปลาแดกตวง อ้าวอินมาแล้วติมึงน่ะ
จ้า อุ้ย คือเป็นตะกินแท้
อย่างไรหยินตามมาหุ้งบอก
โอ้แม่ค้าจ้า
อินกูตี
จ้า อุ้ย โอ๊ยโอ้โห
เป็นจังไดแซ่บอยู่บ่อินฮะ
มายืนตัวไหนวะโอ้
บักอิน
ฮะ
เฝ้าตะมุงไปอีไหมมึงอย่ามาหาโซลอแสดงกับน้องเมียของมึงเดี๋ยวกูสิบอกอีไหมจัดการมึงเลย
โอ้ยข่อยบอกเลยเสื้อหรอกยายมด
เอา มาหาเว้าเล่นได้ยังไงเรื่องมาสิ
เอ๊
อหย่างอีก
นี่น้องมีนา
อย่าง
นี่ไปเฮ็ดอีหยังมาเนี่ย หน้าตาคือหมองคล้ำเนี่ยมันก็เป็นสั้นน่ะฮะบดีได้แบบนี้นะ
บาอิน มึงหยุดหุบปากมึงเดี๋ยวนี้นะจะมาปากกูเป็นสิริมงคลนะว่ามึงตายแท้
เอาค่อยเว้าอีหลีได้ยายมดเอ๋ย เจ้าบ่เสื้อแม่นบ่เจ้าถ้าเบิ่งได้มืออื่นเนี่ย นมของน้องมีนาเนี่ยมันต้องกลายเป็นหินแน่นอนแข็งโป๊กเลยเด้น่ะ
ไอ้อินจะเป็นบ้าบ่นมคนยังไงสิกลายเป็นหินเบาไปทั่วทีบทั่วแดน
อ้าวบ่เสื้ออย่าลบหลู่เด้อ
แม่นอยู่
ถ้าเบิ่งเด้อ มื้ออื่นน่ะนมของมีนาต้องกลายเป็นหิน ไอ้เสียถ้าแม่เจ้าบ่เชื่อเดี๋ยว ถ้าแม่นมน้องมีนาบ่กลายเป็นหินเนี่ยค่อยให้เลย1,000
1,000
แต่ถ้าแม่นค่อยเอาค่าคู่แค่100เดียว
เออได้กูต้องลงกูต้องลง1,000แลกกับ100 100แลกกับ1,000กูก็อยากสิฮู้คือกันว่านมของลูกกูนี่มันสิกลายเป็นหินได้จังใด
เอาสนะเอาตามนี้ละ ยายมดเจ้าจะเสียคำเบาเด้อ
โอ้โหบักอิน คนยังยายมดนี่บ่เคยเสียคำเว้าอยู่แล้วมึงเสือรับประกันได้เลย
เอามา
อ่ะไปตำหู
จักบาท
ตำเกา
เท่าไหร่
เอาตำเกานางว่า30ตัวบ่
30เอาสนะ
ติดอีกแล้วบักกวามนี่
แม่ จะเป็นบ้าว่ะจะไปพนันกับไอ้อินแบบนั้นน่ะ
โอ้ยนี่นะบักอินมันโง่มันปึกนมแม่มึงเดี๋ยวไหนมันสิกลายเป็นหิน ตั้ง1,000เดี๋ยวลูกล่ะเพื่อเงิน1,000โศกปากลาปากแม่
เฮ้ย สู้สิไปใส่ดิ
ท่านว่าจะไปลานมาเยมดอันเนี้ยให้มันเห็นกับตาไปเลย
นี่บ่ต้องเข้าไปดอกอยู่ตรงนี้ละ ยืนอยู่นี่ก็คือกันละ
เอ้า ทำไมพวกข้าสองคนเข้าไปดูใกล้ๆไม่ได้เหรอ
เจ้าก็ถามโง่ๆเนาะ ถ้าแม่เข้าไปหลายคนจะสิเขาสิยอมไม่จับดิ เดี๋ยวค่อยเข้าไปเดี๋ยวค่อยจับให้เบิ่งเอง ถ้าอยู่นี่ละ
โง่ตกลงกูโง่หรือว่ามันโง่ว่า มันจะเอา 5,000 มาไล่ 1,000 กูโง่หรือว่ามันโง่
ไหวพี่มันโง่
เออ หัวฟูเว้ย
แม่นดังปึง
พ่อใหญ่บ่อยเราจะไปกินอยู่นะ
เอออย่าลืมให้เราด้วยล่ะ
แซ่บแต่แม่ขอซิมของเราล่ะ
เอาอินซิมของลูกค้าได้ยังไง
โอ้ยยายมด
เนี่ย
เมื่อนี้คือเปิดร้านแต่เช้าแท้ก็เรียกว่าปิดร้านไปแล้ว
เอาอินกูกับฟ้าวเปิดร้านแต่เช้านี่แหละฟ้าวมาเอาเงินกับมึงเดี๋ยว มึงคืดกับใจตัวยังทันนะกูคืดแค่500อิน
เอ้าไออิน นมข่อยอะมันคือบ่แข็ง บ่เห็นมันกลายเป็นหินคือจังที่เจ้าว่าเลย
แม่น
เนี่ย
มันเป็นไปได้จังไดวะ มันบ่น่าเป็นไปได้นะ
ไปอินมึงอย่ามาหากระร่อนอยู่แถวนี้เด้อ มึงแพ้แล้วมึงจ่ายเงินกูมาเดี๋ยวนี้จ่ายมา
โอ้ยจ่ายจังได้ นี่มีหน้าเว้าอยู่คนเดียวเนาะ ค่อยสิฮู้ได้จังไดว่ามันแข็งหรือบ่แข็ง
อ้าวมึงหมายความว่าเดี๋ยวอิน
อ๋อมันก็ต้องให้ค่อยพิสูจน์จับเบิ่งแล้วเนาะ นี่มีหน้าเว้าอยู่ฝ่ายเดียวโอ้ยค่อยสิไปฮู้ได้จังไดเนาะ มันสิแข็งหรือบ่แข็งอะ มันกระตัวกันแล้วนี่
เป็นบ้าบ่อีอินแล้วสิมาขอจับนมข่อยได้จังไหน
ไม่ก็แล้วแต่ละเด้อแต่สิมันพิสูจน์บ่ได้เด้เนี่ยว่าจะปากเปล่ามันบ่ได้สิไปเชื่อเนาะ
มันจับสักนิดนึงนะลูกหลานเด้อมันบ่ซึกหรอดอกเพื่อเงิน 1,000 ลูกหลานเนาะ
เจ้าหาแล้วจับนมเจ้าทีละแม่
ว้านมกูเหี่ยว ลูกเด้อบ่ซึกหรอดอก 1,000 ลูก 1,000
ก็ได้ก็ได้ก็ได้เพิ่มเงิน 1,000 นะ
ไปลูก
จ้า
ไปให้มันจับเบิ่ง
มา เดี๋ยวไอ้อิน ค่อยๆจับเด้ออย่าจับแห้งเดี๋ยวนมข่อยน่ะมันสิผิดทรง
จ้าจับค่อยๆก็ได้หรอกเดี๋ยวอ้ายสิค่อยๆลูบค่ำๆเอา
โอ้จิตที แกดูอะ ไอพี่อินน่ะ แกจับได้จริงๆขนาดไม่ใช่มดอะยังยิ้มแฉ่งอยู่เลยน่ะนะ
สุดยอดจริงๆเลยทำไมไม่เป็นกูได้จับมาวะ
แกนี่เนาะ แต่ ไอพี่อินน่ะแกก็เจ๋งจริงๆแหละแต่เองนี่เดเสียเงิน แม่น
เออจริงๆว่ะ ตั้ง1,000เลยนะ
อิน
ฮะ
พอละมั้งนี่มึงมั่นใจหรือยังฮะว่าเป็นจังไดนมลูกสาวคุณน่ะฮะ บอกกูมาดู
มันเป็นไปได้จังใดวะมันคือบ่แข็งวะโอ้ แสดงว่าค่อยเนี่ยเสียพนันให้เจ้าละตัวนี่1,000เนี่ย เอาซะนะ
จ้า
นี่นะ เอาหวยเอ่ยจะผูกได้เด้อ
จ้ะได้จ้ะ
เอาไออิน
จ้าจ๋า
เจ้าเอาน้ำเขาหน้าแล้วเหรอติฮะว่าหันนี่ข่อยเห็นนะเห็นเอาเงินเนียงให้อีแม่ค่าอีหยัง อย่าบอกข่อยนะว่า
คือ
เจ้าลักเงินข่อยมาให้
ไม่ใจเย็นลูกล่ะเดี๋ยวร้านแม่มันจะเปลี่ยนสี
โอ้โห
คือจังซี่เด้อบางอินน่ะมันแพ้พนันหั่นนะลูก
เพราะนั่นอีหยังแม่
เอาเดี๋ยวไม่ไก่อินน่ะแล้วบอกข่อยว่ามือนี่นมข่อยสิกลายเป็นหินเล่าน่ะก็เลยมาขอจับเบิงนมข่อยนมข่อยมันก็บ่ได้กลายเป็นหินเล่าน่ะก็เลยเสียเงินให้อีแม่น่ะ1,100
นี่
จ้า
อินฮะนี่มึงหลักเงินกูมาตัวจำน้อมน้องบ่ฮะ
คือ
คือหยังกูถามมึงเนี่ยฮะ มึงกดดันอะไรติที่น้องชายมึงบ่มีแห้งเอาน้ำเขาหน้าบ่ได้นั่นยังกูไม่เห็นเรื่องแบบนี้ ฮะมือนี่แหละบักอินกูจะเอาเลือดหัวมึงออกแท้
ว้าย
ไอพี่อิน แกตัวหลอกเอาเงินหมู่ฉันรอบหน้านะฉันต้องเอาคืน ไปแจ็คกี้
เดี๋ยวเอียไม่เมื่อกี้น่ะข่อยได้ยินว่าน้องชายอินน่ะอ่อนแรงบอกข่อยว่าที่เราเฮ็ดแบบเนี่ยเราคงสิกดดันนั่นล่ะเราก็เลยหาแนวเฮ็ดแผงๆแบบนี้เนี่ยอีไม่เอาไปลองเบิง มันซอยใดซอยให้น้องชายอินที่อ่อนแรงน่ะกลับมามีแห้งอีกเทื่อนึงเด้
มันดีอีหลีบ่มีนา
แม่นจ้าหมู่ข่อยอยู่กรุงเทพนะ มันเอาให้แฟนมันใส่หลายคนแล้ว ได้ผลดีค่ะ แล้วชีวิตครอบครัวนะ สิกลับมามีความสุขอีกเทื่อนึง
นี่
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีนะ มึงหู้เรื่องพวกนี้ได้ไงวะฮะ หรือว่ามึงมี อ้า อีผักอ้าเลยจิโอ้ยปวดหัวใจ DBMP ดับเบิ้ลหนักผัดซอยให้น้องสายฟื้นโตมีแฮงสร้างแฮงกระตุ้นซอยให้ครอบครัวมีความสุขอีกเถื่อของดีไส้ดีบอกต่อ
สนใจสั่งซื้อโทร 085-429-7111 Line @DBM 6600 จัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง